สวัสดี วันนี้อยู่ในเกม PowerWashSimulator และเราก็มาอย่างไวว่องคล่องแคล่ว ซื้อ คราวนี้มาบ้านรองเท้ากัน <laughs> จริงๆก็ข้ามๆ <laughs> ลงยังไงก็ลง <laughs> อากาศแล้วก็เหอะ อย่างนี้อยู่ที่เสียงว่าอะไร นายจ้างคราวนี้มาค่าเนาะ ข้อความเขียนว่า ขอบคุณมากที่ช่วย คุณน่ารักจังเลย <laughs> ไว้ใจแล้ว <laughs> เก่งเองอะไรแล้วก็หำเองเนาะ คือแม้ว่าการมีโรงเรียนอนุบาลอยู่ในป่าจะเป็นเรื่องดี ไอ้บ้านของเขานี่คือโรงเรียนเหรอ <laughs> แต่ก็ทำให้ต้องเผชิญกับสภาพอากาศ และตอนนี้สถานที่นี้นั้นสกปรกมาก คงเริ่ม เรียกว่าอะไรกิจไปยังเด็กๆ คือเด็กก็เปื้อนตาม <laughs> เด็กอยู่เฉยๆก็เปื้อนได้ค่ะ เพราะเราเกิดเล่นส่ง <laughs> สมัยก่อนเราเกิดเติมน้ำใส่ถังกรองสามใบ เพราะเด็กๆก็ช่วยตักน้ำออกเอง <laughs> ตั้งแต่ด้านบนสุด ออกมาด้านสุดมันสนุกมาก และส่วนใหญ่ไม่มีใครได้รับอันตราย บอกส่วนใหญ่ แปลว่ามีส่วนที่ได้รับดิ <laughs> โอ้ย ปัจจุบันพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นไปบนหลังคาด้วยซ้ำ เด็กอนุบาลก็ไม่ควรขึ้นหลังคา <laughs> แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงลงไปตามรางน้ำเลย ถ้ารางน้ำเมื่อก่อนมันเคยทำ และก่อนผู้ปกครองกับกังวลใจเรื่องนี้ ถ้าคุณมาช่วยทำความสะอาด อาจจะได้ไหม จะเยี่ยมมากเลย โอเค <laughs> แกเริ่มเด็กเป็นคนทำความสะอาดเนี่ย พอลงห้ามก็เลยต้องมาแกล้งยาว โอเค เริ่มงาน ก็ดาวโหลดไปพร้อมกับแมวบงกัด <laughs> ขณะทำนี้คือมีแมวหนึ่งตัวค่ะ มาแมวเหมียวเหมียวหนึ่งตัวคือบงกัด พร้อมกับ <coughs> กับภาพที่หวัดกิ่ง <laughs> โอเค มาถึงที่หมาย เมื่อกี้แอบดีโอครั้งนึง <laughs> ดูสิ เริ่มจากของน้อยๆ เพื่อความง่าย เริ่มจากของน้อยก่อน เอาจึ๊บ แอบนึกถึงอะไรสักอย่างไงศัตรูเรื่อง คล้ายๆกระปังบล็อกบอก <laughs> เหมือนเคยเห็นผ่านๆ ซื้อ ขึ้นบนขึ้นย่าง <laughs> แต่ก็มีเกมแปลกๆนอกจากเลี้ยงวักแล้วขอบอกตามตรงคือ แมวครับค่ะ แมวครับไม่พอครับกรงที่ลงผึ้งต่อยค่ะ <laughs> สภาพก็น่าจะรู้ ร่วงอย่างสุกอะ เดินทำกับข้าวอยู่ดีๆผึ้งตกมาจากไหนไม่รู้ลงเท้าต่อยปึ้ง บันเทิงมาก เออ เออ กงกำปื้อซึก <laughs> อ้าว ยังไม่จริงแฮะ เดี๋ยวก็ไงเอ่ย จึ๊บถอย ความสกปรกเธออยู่ตรงไหนออกมาจริงๆมันก็สกปรกแหละ อือฮึมุมไหนเอ่ยมุมนี้เออเห็นได้เห็นแล้ว ล้างทีละเสา มาล้างในเกมทั้งที่บ้านไม่เคยล้าง อย่างมากก็กวาดล้างถูบ้างแค่นั้น เฉพาะล้างในด้วย จริงๆเพราะงานนี้เป็นของพ่อค่ะ <laughs> พ่อทำให้หลังจากพากันยื่นปื๊ดกับไข่งามกันทั่วหน้า อืม อืม เหลือนิดหนึ่งอันนี้ครับ เงียว แล้ว ชึบ มันเยอะจริงหนึ่ง มันเยอะจริงหนึ่งค่ะ เขาไหนเนี่ยเขา อะได้ละโอเค ชึบ ชึบ อืม ทางบันไดที่สวยงาม จริงๆก็มีบ้านแบบนี้ฉันอยากลองเข้าเหมือนกันนะดูน่ารักดี แต่ถ้ากะให้ใช้งานจริงเองคงไม่ <laughs> ดูความสะอาดยากมาก แค่ปกติเหลี่ยมๆธรรมดาก็แค่ไม่ชอบแล้ว ชึบชึบชึบ เงาเงาว่าแต่มุมนี้จะเข้าไปไงเนี่ยเงา ก็ชิดกวงเลยมะ ย่อชิดกวง อืม ปึ๊บ กิ้ง <laughs> เอากลับมายังไงฉันก็ชอบลุกด้วยแบบกระโดด เออ มันเด็กนี่แก ซึ่งความคิดนี่คือ <laughs> เป็นไงที่ ลำบากว่ะ ดูสิ อ่า อืม โอเค ปิ๊ง เริ่มทำความสะอาดกับตรงนี้แล้วกันเนาะ ไอ้ตรงที่เป็นหน้ากากกับเป็นไม้คิ้วนี่ พอก็เป็นคิ้วเหลือที่ไรหาจุกยากชะมัด คือ หน้ากากเงินบ้านฮอบบี้ <laughs> เสียบจับ วงกลม เป็นวง พร้อมกับการที่แมวเกาแล้วก็ขีบโต๊ะ <laughs> มันคือเรื่องปกติสำหรับคนเลี้ยงแมว ใช่ไหมแมวหลง <laughs> พูดไปแล้วก็กลับแมวไป <laughs> ก็กับภาคคลิปหรือคุยกับแมวเรียกอย่างครับ ไม่เลือกเพราะข้าก็เอาทุกอย่าง <laughs> เล่าจะเหยียบเรือของแถว ด้วยการทั้งเล่นเกมแล้วก็เล่นแมว อืม อืม อืมดูท่าทางใช้บันไดแฮะแต่เอาตรงนี้ก่อน อืม อืม แคบแคบแคบ นิดนิด โอเคค่ะได้มือลูฟี่ยิบยิบโอเคหยิบได้ ซื้อ ครึ่งครึ่งครึ่ง เมียว อืม ดูท่าทางจะมีปัญหาด้านนู้นเหมือนกันแฮะ เออเอาไปที่มุมนี้ได้เหรอ อืม โอเคขึ้นยิบยิบ แล้วก็ไปกระถางต้นไม้ข้างบน จิบมันไก่ <laughs> เอ้ยเออ โอเคอังก่อน <laughs> ไม่งั้นลูกค้าก็งงเอง อืม โอเค <coughs> เออเขาทีอย่างที่บอกว่ากิน โอเคหน้ากาก เรียบร้อยอะอยู่กัน ปึ๊บ ปิ้ง แล้วก็ไป ปึ๊บเอางี้ก่อนเลย อืม เงา แหวง แหวง จะแหวง แหวง แกะกล่อง <laughs> แป๊บนะขอคุยกับแมวก่อน ลงเอ้ยเข้ามาเองค่ะเอ้ยก็บอกคือว่ากับภาพทิพย์ อยากเล่นเกม ก็เข้ามาเองนะ รำคาญเก่งข้าไม่ได้นะ โอเคกลับมาที่เกมก่อน มิติใหม่ของการพากย์เกมและเล่นเกมคือมิติที่มาพร้อมกับนายช่างแมวเหมียวหนึ่งโต เพราะอีกโตไปอยู่อีกห้อง มันแยกที่กันอยู่ เหมือนกองคงบอกคง จืบจืบ จืบ อยากไหม ไอ้ยังไม่กวี ว่าแกลงพื้นที่ครั้งนี้เขาเป็นดอกไม้กิ่งง่ากลับไปเหรอ กลัวไหมเนี่ย เรามีวิชาอีกาค่ะ เราลืมบังคับได้ค่ะ เราสามารถโดยได้ เราสามารถโดยได้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ เดี๋ยวก็มีเหลืออะไรเนี่ย มันเหลือเกียบจ้อยเอาเกลือ ปิ้งเรียบร้อย บังไดหนึ่งครึ่งยาบเหมือนเดิม โอเค ที่ขอบปึ๊บ ขอบด้านบนก็ไปอย่างนี้เนาะ แขนพวกนี้เลยแล้วกันอ่ะ อย่า ข้อความเหรอ เดี๋ยวนะ ไอ้บอกว่าอะไรเหม็นนะ เดี๋ยว พี่มากบตรงไหนคะ ฮัลโหล อืม เก็บต่ออย่า ของความกาก็ไปไม่ต้องคงอย่างนี้หรอ วงหน้ากลาง อันสุดท้ายยังวะ หรือเอ๊ ยังไม่วึ้ง ดูสิ เอ่อ เดี๋ยวอ่ะ อ๋อบนนี้ โอเค หรือเอาเส้นนี้เลยแล้วกัน ยังไม่ได้ค่อยไปดูข้างอีกห้อง ยังไกลข้างวงค่อย แม้เรากับมีการแกะของดีกับก๊อฟไม่มีค่ะ ที่จริงถ้าใช้น้ำยาทำความสะอาดคราบน่าจะง่ายกว่า ซึ่งเรามีการแกะของมันไม่มีค่ะ <laughs> นี่เรียกว่าอะไร กว่ากะดีกับก๊อกแกะอย่าง จื้อ ตรงนี้ก็เอา ไปกอง ใส่น้ำไปกอง อ๋อ อ๋อ โอเค ดูค่ากันไม่ง่าย อืมฮึ แปลว่างี้ก็เป็นข้างแขบไม้นี่เลยเนาะ เอา อือฮึ พยายาม จะพยายาม จะพยายามมานานมันถึงเวลา มันถึงเวลาแข่งแข่งกิ๊ก อันนี้มันถึกแล้ว หรือเปล่าวะหรือว่าเคลื่อมกัน เออไม่แน่ใจแฮะ ของผิวไม้ต้องจัดการให้เรียบร้อย ไม่งั้นลำบากข้าพเจ้าเหลือเกิน ไม่ค่อยออกเลยฮะอะไร ฉันอยากกินโยเกิร์ตก็มาบอกหนูทำไมคะ หนูเป็นคนทำความสะอาดค่ะ ฮัลโหลเจ๊ผิดแชทเปล่า น่าจะเขียนยังผิดแชทหรือเปล่าเนี่ย ทางนี้ต้องบอกคนที่ทำงานด้วยกันแบบเธอค่ะไม่ใช่คนทำความสะอาดแบบข้าพเจ้า แง่แมวอย่างนี้มือ ว่าแต่ทำไมป้ายยังอยู่อะ หมวกหญิงอะเออ จองงี้กักขังหา จองงี้ใคร เอ๊ะแล้วทำไมลงกักอะ อืม อืม มีประโยคต่อไปมั้ย อืม อะ นิ่งเลยฮะอย่างเก่าแล้ว เออการขโมยโยเกิร์ตเขาโอ้ย พี่ โอ้ขโมยของกินเด็ก เด็กเล็กน้ำ เออเนาะ แบบนี้ก็ได้เนาะ คืบกลับไป โอเค เกาอย่างนี้น่าจะได้แล้วมั้ง ปึ๊บ มับ มา เรามาทำความสะอาดคิ้วไม้ต่อ ครับ ปึ๊บ ชึบชึบชับชับมันเป็นกระอึกกระอัก เรียบร้อย น่าจะครบแล้วมั้ง มั้งอะ คือเกลืออะไรก็ได้ก็เป็นคิ้วไม้ มีปัญหาแค่คือเอาออกยากทุกที ชึบ ชึบ โอเคเช็ค เชือกชึบ ปิ้งหนึ่งเก้ง คงเชือกง่าย <laughs> เก้งที่สอง เก้งที่สาม เก้งที่สี่โอเคต่อไปเราก็ปีกรังกันดีกว่า น่าจะต้องรีบหน่อย อะไรเนี่ยแล้วเราเจอของเก่าๆกระปุกในโรงรถ ครับคุณว่าเมื่อไหร่บอกเราด้วยเหรอ เออ โอเค สรุปก็ประมาณนั้นเอา ลวง <laughs> พี่คะ พี่กลับไปอะไรก็ไม่ต้องบอกหนูค่ะ เรื่องนี้ส่วนตัวไปหน่อยนะ เรื่องส่วนตัวไม่ต้องบอกกันขนาดนี้ก็ได้ค่ะเราเป็นไงกัน ไว้ใจดี <laughs> เรียกอะไรเนี่ยเรียกเองครับเอง เออ รู้สึกหัวข้ามี <laughs> แปลกๆว่ะ แปลกๆอยู่นะพี่ เอาเถอะเนาะ เดี๋ยวค่อย ทำความสะอาดให้เอี่ยมก่อนแล้วกัน เอี่ยมอ่องอรไทย ซึ่งถ้าเกิดเสียงแปลกแบบคิดมากคือ ไฟเสียงเสียค่ะ อันนี้ต้องพากย์ใหม่ทีหลังเอา <laughs> โอเค เดี๋ยวก็พยายามให้ฟีลเดิมเนาะ <laughs> เสียแค่ครึ่งเดียวเชื่อเลย ขอบ เราต้องทำความสะอาดขอบล่างให้กริบ สืบไปทีละอย่างทีละอย่าง ทีละอย่างไป <laughs> เสียงเงื้อๆหน่อยเลย <laughs> จืซบ อะไร เออ ครั้งขอโทษสำหรับเรื่องทั้งหมด ซาเอามือถือ พบมือถือของฉัน โอเค <laughs> ก็สรุปคือเด็กเอามือถือไปเล่น ข้อความก็เลยแปลกๆ <laughs> โอเค เข้าใจความแปลกเขาบอกแล้ว ถ้าคิดฟีลว่าเป็นเด็กพิมพ์เนี่ยก็คือไม่แปลกเลย <laughs> ขมกที่มันโผล่มา โอเค จึ๊บ จึ๊บ เรากำลังจะถึงความจริง ความจริงกำลังจะ ครบในไม่ช้า แต่ที่แน่ๆตอนนี้คือ จึ๊บ จึ๊บ คำพูดมาเกือบ1 ชั่วโมงแล้วค่ะ <laughs> คอแห้งมาก แต่กั <laughs> ยิงกัน <laughs> โอเค ความจริงคือพอไปเสียงเสีย ทั้งกวงกับไปง่ำพักหรือว่าไปกังไปหัวเก่งก่อน <laughs> หรือทั้งคงเอาง่าซุกแมวดิ แกะซุกไม่ได้อีก สุขภาพไม่ดีซุกทุกทีเนี่ยคือเป็นแผลทุกทีอะ แบบ ปากเป็นแบบ ไม่ปากนกกระจอกก็เป็นเดิม จัดการเอาง่าซุกแมว ประจำทุกครั้งที่ซุก แกเผลอข้ามบ่อยไหมบ่อย แต่ถ้าไม่บ่อยมากก็ไม่ได้เป็นไร <laughs> ยิ่งอายุเยอะยิ่งป่วยง่าย <laughs> มันเป็นกับกระทำ โอเคชึบเก็บแล้วต่อไปก็ผนังเนาะ ดูสิซื้อ สีเหลืองสวยงาม ชึบเปลี่ยนเป็นอันยาวเหรอ น่าจะขี่แรงกว่า แค่หัวกว้างเลยไหมเนาะ คือ ถ้าแค่อย่างนี้ก็ไกลเนาะ อืม โอเค เหลืออีกแค่สองแผ่นสองล็อก เราก็เสร็จกับภารกิจนี้ จึ๊บ จึ๊บ อืม จึ๊บ ทำไมไม่วิ่งวะ อ่ะวิ่งละ แผ่นสุดท้าย ภารกิจนี้ก็สำเร็จ <laughs> ขังกับเกียงอะไรเงี้ย โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เยี่ยม แกทำไมไม่บึ้งอีก โอ้ยความบึ้งของอันนี้เหรอ อ้าวซึบ อีกคลิปก็ ซึบ ช้าๆ ปึ๊บอย่างแฮะ อ้าวกงกงไหนเงี้ยคราวนี้ โอเค อะไร เฮ้ <laughs> บ้านในป่าของเราเขาไม่ข้ามรกมาก มาช่วยทำความสะอาดข้างในหน่อยได้ไหม ไว้ทีหลังนะพี่ หนูเพิ่งจัดการบ้านของเขาในป่ามาได้ <laughs> โอเค เอ เขากลับเลยได้ไหม เขาปีนไปที่รกเพื่อกลับได้ไหม เอ๊ โอเคครับภาพ หนูกิกรั้วกำแพงล่องหน กำแพงอากาศ แกแค่ป่าก็สวยจริงนะ <laughs> แค่ป่าสวยนะ โอเคส่งงานเยอะ <laughs> นี่คือภาพความพยายามของเรา ในการทำความสะอาด เรื่องความจริงน่าจะต้องใช้คนเยอะกว่านี้ <laughs> แกคันเล่นคนเดียว ถ้าเล่นหลายคนน่าจะเร็วกว่านี้ โอเค ชึบ ส่งงาน ไปยัง ลูกค้าของลูกปึ๊ก <laughs> เอา เดี๋ยวกันก็ไม่ได้กดออกไปอะ โอเค มาค่ะบอกว่า คุณยอดเยี่ยมมาก โรงเรียนอนุบาลดูสวยงามเหลือเกิน ตอนนี้เด็กๆสงบลงมาก ฉันได้ยินเสียงนกในป่าอีกครั้ง ได้ยินเสียงลมพัดใบไม้ กระทั่งเสียงหัวใจตัวเอง ฉันหวังว่านี่เป็นเรื่องปกติ พี่ เรื่องการอะไรขนาดนั้น แกเอาเถอะเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย